กลับขอนแก่นอีกเด้อจ้า กลับมาหลายเที่ยแล้ว จะเพิ่งเบื่อกันเด้อ กลับมาเที่ยวนี้บ่มีไผแล้วเด้อจ้า แม่ก็บ่มีแล้ว ก็เป็นหดหู่หัวใจอยู่เด้อจ้า เพราะว่ามาเที่ยวใดก็ได้พ้อแม่ มาเที่ยวใดก็ได้ไปหา ได้ไปหยอกไปหยัง ได้ไปเฮ็ดคลิปนำ ลางเทื่อก็ ลาวก็เล่นดีดีเด้พี่น้อง ลาวก็เฮ็ดนำข้อยดีดี ก็คิดฮอด บัดนี้บ่มีอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีอีกแล้ว นี่ล่ะเนาะ เขาว่า นี่ก็สิไปเฮ็ดบุญข้าวสากให้ลาว ก็ได้แต่เอิ้นหา สิไปเอิ้นหาไสล่ะพี่น้องบัดนี้ ลาวอยู่ไสล่ะบัดนี้ คือจั่งมีอั่นหินมาทับหัวใจเฮาไว้ แล้วมันหลุดออกไปแหมพี่น้อง มันเป็นเบาๆ หวิวๆ จั่งใดบุนะ ข้อยก็บ่รู้สึก ความคิด ความรู้สึกนี่บ่เคยมีเด้ หัวมาเกิดนี่ล่ะ บ่ได้มีความรู้สึกว่ามันหนักอึ้งตึงคือเก่า มันเป็นหวิวๆ เป็นคือบักนุ่นแหม แหมจ้า มันเบาหวิวๆ แหม แต่กี้เป็นหนักอึ้งตึง หัวใจเฮาหนักอึ้งตึง บัดนี้เป็นคือจั่งเฮาล่องลอยไปซื่อๆ นี่แหม โอ้ย นี่ล่ะเนาะ เขาว่าบ่มีต้นโพธิ์ต้นไทร นี่แหละเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เจ้าขอรู้สึกคำนี้ ไปเป็นนางฟ้าอยู่สวรรค์แล้วปานนี้ เอา เพิ่นไปดีแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สู้กันต่อไป อันนี้ก็มาเว้าให้ความรู้สึกของเฮาว่ามันบ่คือเก่า มันเป็นบ่มีความสุขคือเก่า แต่กี้มีความสุข ไปหาจั่งซี้ก็ได้หยอก ได้เว้าให้ กินนั่นก็บ่ได้ กินนี่ก็บ่ได้ กินเผ็ดบ่ได้ เพราะว่า บัดนี้ต่อไปก็คือสิบ่มีจั่งซั้นอีกดอก ผู้ใดมีพ่อมีแม่อยู่ ก็ดูแลดีๆ เด้อค่ะเด้อ สิบ่ได้เสียใจ คิดว่าเจ้าของเฮ็ดดีแล้วล่ะค่ะ ส่ำนี้ก็ดีแล้ว บัดนี้ก็มีแต่สิดูแลครอบครัวเจ้าของเท่านั้นล่ะจ้า เอาแค่นี้เด้อจ้าเด้อ สู้ๆ จ้า